เบาะสวยๆนะครับ ใส่รถตู้ Hiace All New นะครับยูโร 5 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เบาะ3แถว9ที่นั่งนะครับ คอนโซลมีไฟ นะครับ ตัวปรับตัวนี้นะเขาบอกว่ามันเป็นตำนาน นะครับ Belt automatic 3จุดนะครับ เลื่อนง่ายๆสบายๆนะครับ อันนี้ ที่ล็อก ที่ล็อกเข็มขัด automatic นะครับเราฝังไว้ในตัวเบาะเลยนะครับ สะดวกสบายง่ายต่อการใช้งานนะครับ สวยๆเลยครับ สำหรับคอมพิวเตอร์นะครับ All New นะฮะ Euro 5นะครับ เรียบร้อยส่งงานอีกหนึ่งคันนะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อทักเข้ามานะครับ